ผู้ฟังครับได้เวลาต้อนรับนะคุณ BENT จาก Kick Records แล้วอยู่กับเรานะครับในบ่ายนี้สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ ทุกคนครับ
เอาล่ะเพลงปล่อยมาต่อเนื่องมากคุณ BENT รู้สึกว่าแบบเปิดเพลงคุณ
ครับผม
BENT เยอะมากเลยอ่ะแล้วก็พอมาเห็นตัวเลขของซิงเกิลก็คือก็ไม่แปลกใจซิงเกิลที่8แล้วหรอ
ซิงเกิลที่8แล้วครับเร็วมาก
หุยไวมากเลยอ่ะแสดงว่าคือคุณ BENT ปล่อยแบบต่อเนื่องมากเนาะเพราะรู้สึกว่าเปิดเพลงใหม่ๆของ BENT ตลอดเวลามากๆอ่ะ
ใช่ครับ
เออไออย่างเพลงเนี้ยทิ้งช่วงห่างจากเพลงก่อนหน้าไปได้สักเท่าไหร่เองอะครับ
ปล่อยบ่อย จริงๆประมาณห้าเดือน5 เดือนครับจริงๆค่อนข้างโอเคอยู่
เนาะประมาณสักแบบครึ่งปีทีนึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
เออนะครับเอามาใหม่ชื่อเพลงว่าจีบใหม่เพลงนี้ความหมายดีมากแล้วก็พอดู MV ก็รู้เลยว่าเป็นคนแบบว่าคลั่งรักคนหนึ่ง
ครับผม
เออเป็นคนแบบรักแฟนมากเพราะว่าเพลงก่อนหน้าอย่างเพลงรักแฟนอย่างเงี้ยคือเราก็เปิดบ่อยเหมือนกันแล้วก็เพลงนั้นฟังแล้วก็ม้วนตัวอยู่พอสมควรนะครับ
<laughs> โอ้ขอบคุณครับ <laughs>
มาถึงเพลงเนี้ยจีบใหม่ถามถึงความรู้สึกที่ณวันที่แบบแต่งเพลงนี้ดีกว่าว่ารู้สึกหรือคิดอะไรยังไงอยู่อ่ะ
โอเคมันก็เริ่มจาก ผมนั่งมองหน้าแฟนเฉยๆนี่แหละแล้วก็
ครับ
นั่งคิดว่าแบบ ถ้าสมมติย้อนเวลากลับไปได้แล้วความทรงจำเรายังอยู่นะ
ครับ
ในปัจจุบันอ่ะเออเราจะเลือกที่จะ จีบคนเดิมหรือเปล่าหรือจะลองไปคบกับคนใหม่ดูอะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายคำตอบของเราณตอนนี้นะครับก็ยังคงเป็นคนเดิมอยู่ครับคงไม่เลือกคนใหม่
อ๋อฮะ อืม นี่ไงเห็นไหมก็เลยกลายเป็นการเขียนเพลงนี้ขึ้นมาเนาะแล้วใช้เวลาเขียนเพลงนี้นานขนาดไหนอะครับ
ครับผม จริงๆเพลงนี้ไม่ได้ใช้เวลาเท่าไหร่นะประมาณ15นาที30นาทีก็เสร็จแต่ว่าจะไปหนักที่เรื่องดนตรีมากกว่า
อ๋อใน part ดนตรีนี่มันไปหนักเพราะว่าอะไรอะครับ
เพราะว่ารายละเอียดมันเยอะมากครับพี่แล้วผมทำเองด้วย
อืมใช่ใช่
ทำทุกขั้นตอน อัดเบสอัดกีตาร์อัดเปียโนมันก็เลย
อืม
ค่อนข้างใช้เวลาแล้วก็รายละเอียดเยอะมากเยอะจริงๆจนแบบเหนื่อย 3วันใช้เวลา3วันในการทำเพลง
ครับ โอ้โห
ใช่
อยู่กับคิกส์นี่คือสนุกเลยเนาะเพราะว่าได้ลงมือแบบทำทุกขั้นตอนในแบบที่เราอยากได้อยากเป็นจริงๆอย่างเงี้ยเนาะ เออ
ก็สนุกเลยฮะ
นะครับครับผมทีนี้เพลงเนี้ยอ่ะแน่นอนว่าคุณ BENT เองก็ทำใน part ใหญ่ๆหลายๆ part แต่ว่าก็จะมีคนที่มาร่วมแล้วก็มาฟังมาแชร์ความคิดเห็นด้วยมีใครบ้างนะครับเพลงนี้
โอ้เยอะมากครับจริงๆ MV ตัวเนี้ย
อืม
MV จีบใหม่เนี่ยเกิดจาก พี่คาโตะ
ครับ
เป็นคนคิดว่าเออ BENT ถ้า MV รอบนี้คิดไม่ออกอะเอาแฟนมานั่งดูรูปเก่าๆไปหลอกมาไปหลอกว่าแบบไปหลอกเขาว่ามาถ่าย
อ๋อ
MV เดินเล่นแต่ว่าจริงๆแล้วอะให้เราไปหารูปตอนที่แบบเราแบบเพิ่งเริ่มคบกันแล้วมาเปิดใส่โปรเจคเตอร์เลยแล้วก็มาเล่าความรู้สึกว่าตอนนั้นเรารู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ได้ช่างกล้องฝีมือดีของค่ายเรานะครับพี่อ๋องที่เรคคอร์ด
ครับ ครับ
มาถ่ายเป็นผู้กำกับ
ครับ
MV ให้จริงๆสเกลของกองถ่ายเราวันนั้นมันเล็กมากแต่ว่ามันสนุกมากมันแบบมันอินมากอะพี่การถ่ายมันใช่ใช่
อ่าฮะ อบอุ่น เออ
มันอินมากเลย จริงๆเท่านี้โอเคละครับ
ครับ เห็นไหมเออนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วก่อนที่ได้เพลงจีบใหม่เรามีแบบว่าอยู่ใน plan หรือว่าการคิดไว้หลายๆเพลงเยอะมากกว่านี้ไหมอะที่ต้องเคาะมาเป็นจีบใหม่เพลงเนี้ยครับจริงๆแล้วมีกระบวนการที่เลือกมาเปล่า
จริงๆมีครับจริงๆตอนแรกเรามีหลายเพลงมากเลยที่เราเลือกกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมรู้สึกว่าจีบใหม่มันมีความโตขึ้นสังเกตดูว่าเพลงตั้งแต่รักแฟนแก้มซาลาเปานานเท่าไหร่ก็จะรักเลยมันจะเริ่มมีสเกลที่มันโตขึ้นโตคือ
ครับ ครับ อืม
BENT อยากจะเปิดมุมมองความรักให้มัน ดูกว้างขึ้นแต่ไม่มากเกินไปสำหรับวัยเราถ้าเราไปพูดเรื่องความรักของผู้ใหญ่เขาก็คงไม่เราก็ไม่รู้ว่ามันรู้สึกยังไงเราก็ไม่อิน
ครับ อื ม ครับ
มันก็จะอยู่ใน ประสบการณ์ของเราอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อด้วยจังหวะก็พอดีว่าเอาจีบใหม่มาเป็นเพลงต่อไปดีกว่านะครับเออเพลงนี้พอเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็อยากจะรู้จังเลยอะว่าแฟนเขาฟังครั้งแรกเขารู้สึกไงบ้างอะ
ใช่ครับ <laughs> จริงๆเขาได้ยินตั้งแต่ตอนที่ผมแบบนั่งแต่งๆแล้วครับ
ครับ
จริงๆเขาก็แอบบอกว่าเออเอ้ยเมโลดี้เพราะนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมว่าเขารู้อยู่แล้วแหละเพราะว่า3เพลงที่ผ่านมาก็แต่งให้เขาคนเดีย่วเนาะ
อืมๆ ใช อือฮึ
เขาก็น่าจะรู้ว่าเพลงนี้ก็แต่งให้เขาอีกเขาก็รู้สึกดีแหละครับ
ครับอืมทีนี้เองแฟนๆที่ตามเราอยู่บ้างดีกว่าแฟนคลับของเราเขา feedback กลับไปหา BENT ยังไงบ้างอะครับ
จริงๆเพลงนี้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับจริงๆได้แฟนคลับใหม่ๆด้วย
ครับอืม
แล้วก็ผมนั่งตามอ่านทุกคอมเมนต์ใน YouTube เลยตามตอบเยอะมากนะทั้งใน YouTube ทั้งใน
ครับ
TikTok ทั้งใน IG อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า feedback ค่อนข้างดีมีทั้งคนที่ อินและสมหวังกับเรื่องนี้และมีทั้งคนที่ไม่สมหวังกับเรื่องนี้
อืม
ถ้าสังเกตดูใน YouTube มันจะแบ่งผมว่าเรื่องความเศร้าเยอะกว่าเพลงรัก <laughs> เพลงรักแต่ว่าคนเศร้าเยอะมากเลยเต็มเม้นเลย
ครับ เออ เนาะเพราะว่าเขาก็รู้สึกแบบอิจฉาแหละที่แบบว่าเอ
ใช่ <laughs>
อใช่ป่ะเรามานั่งดูความรักใครสักคนหนึ่งอยู่อะไรอย่างนี้แต่ว่าตัวเองก็อยากมีบ้างไงใช่ไหมเวลาคนที่มานั่งดูเขารู้สึกแบบอินตามว่าเออถ้ามีแบบนี้ก็คงดีเหมือนกันเนอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเออในความรู้สึกของคุณ BENT เองก็คงถ่ายทอดได้ดีมากเพราะว่าหลายๆคนก็พอฟังแล้วอินตามรู้สึกแบบก็ต้องกลับไปนั่งคิดถึงคู่ตัวเองเหมือนกันว่าถ้าเป็นเราเราจะยังกลับไปจีบคนเดิมหรือเปล่าแบบเนี้ยเนาะ
ขอบคุณมากครับ
เออนะครับ ซึ่งมันเก๋มากเป็นแนวคิดที่ดีมากๆเลยทีเดียวไอ้อย่างมิวสิกวิดีโอเนี่ยในจังหวะที่ต้องเอาแฟนตัวจริงมาเล่นได้มีการพูดคุยแล้วก็ ทาบทามกันนานไหม
จริงๆไม่นานไม่นานเพราะว่า 4 MV นั้นก็แฟนผมเล่นอยู่แล้วคือช่วงแรกๆอ่ะผมมานั่งทำ
ครับ ครับ
MV ด้วยเพราะว่าพี่คัทต้องการให้มันออกมาเป็นความเรียลที่สุดไม่ต้องมีการนัดืกันใส่ชุดเสื้อผ้าอะไรไม่ต้องเลยก็คือเอาคลิปที่เราเคยถ่ายด้วยกันคลิปที่เราถ่ายเล่นๆมาประกอบเป็น
ครับ อ ม ครับ
MV ซึ่งพอมาถึง MV ตัวเนี้ยเรามองว่าสเกลมันควรที่จะใหญ่ขึ้น
อืมอืม ครับ
ควรจะมีการ
อืม
นัดกันบ้างแล้วแต่ว่า มันเป็นการนัดที่ว่าเออเธอเดี๋ยวพี่คัทอยากให้ไปช่วยถ่าย MV หน่อย
ค่ะ
ไปเดินเล่นกันไปเดินถ่าย MV เล่นเก็บ mood เฉยๆแต่ว่าจริงๆแล้วอะ เออเรา ไปให้เขาอะหลอกให้เขาไปนั่งดูรูปเก่าๆที่เราเคยคบกันอะไรอย่างนั้น
อืม ค่ะ
ซึ่งมันไม่มีความเกรงไม่มีอะไรเลยเพราะว่า พวกเราอะไม่ได้มานั่งแบบว่าต้องมาแสดงละครกันอยู่แล้วอะครับมันด้วยความมันเป็นแฟนกันอยู่แล้วอะ
เออเออเออเป็นเรื่องจริงอืม
พี่คัทต้องการให้อย่างนั้นแหละให้มันออกมาอย่างนั้นแหละไม่ต้องการมีบทมีอะไรไม่งั้นมันจะรู้สึกว่ามันไม่จริง
ค่ะ ค่ะ
ใช่มันก็เลย
เออ
ค่อนข้างโอเคเลย
ครับแล้วเขาสงสัยไหมว่าทำไมฉันอีกแล้วเหรออย่างเงี้ย
แล้วจะให้ผมไปเอาใครมาเล่น <laughs> แต่งให้แฟน
เนาะเออ เออเพราะว่าไม่งั้นก็กลายเป็นว่าไปสื่อรักผ่านตัวละครเป็นการแสดงไปอีกอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมีปัญหาอีก
เออนะครับเออเออเอออ่ะจริงจริงๆแล้วมีเพลงที่คิดต่อจากนี้ไปหรือยังคะว่าเราจะปล่อยเพลงในแนวยังไงต่อจากนี้ไปอีก
ก็มีคิดไว้แล้วครับมีวางแผนไว้ก็ยัง
ครับ
ผมว่าช่วงนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องของความรักเนาะ ผมรู้สึกว่า
อืม
ผมอยาก แสดงมุมมองความรักในส่วนของผมออกมาเป็นเพลงเก็บไว้อะไรอย่างงี้ค่อนข้างเยอะอยู่เพราะทำมาหลายแนวแล้ว
ครับ เนาะเพราะ ใช่ อืมเป็นแบบเพลงที่แบบปล่อยมาก็จะเห็นแบบตัวตนของ BENT ในทุกๆแบบเลย
ครับ
นะครับเอาละทีนี้เองใน part ของ MV ก็หลายๆคนไปดูก็จะได้เห็นแล้วก็ไปคอมเมนต์กันมาเยอะแล้วแต่ว่าใครที่ยังไม่ได้เห็นเลยนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังรีบไป search ดูเลยเพราะว่าตอนนี้ MV เป็นที่พูดถึงกันเยอะมากเพราะว่าเป็นความน่ารักมากๆเลยนะครับจีบใหม่ BENT search เจอเลยแล้วก็ไปนั่งดูไปเมนต์กันเยอะๆไปแชร์กันเยอะๆนะครับวันนี้คุณ BENT มีโชว์สดให้ฟังตรงนี้ด้วยนี่
ดูฮะไม่
ดีไหม
ได้ ไม่ได้เตรียมพร้อมเลยผมไม่ได้เตรียมพร้อมเลย
ไม่ได้เตรียมเลยแต่ว่าพิงกีตาร์ไว้มุมข้างๆด้านขวา
ใช่ <laughs>
เออนะครับเอาละเดี๋ยวลองฟังดูแล้วกันเนาะเพราะว่ามันก็เป็นอีก
ใช่
mood and tone หนึ่งแหละที่ฟังสดตรงนี้เนาะนะครับอ่ะถ้าพร้อมเลยปล่อยหนึ่งจอให้คุณ
ได้ครับ
BENT ดีกว่าเชิญเลยครับ
ได้ครับ เธอได้จีบใครไหมอีกครั้ง อีกครั้ง คนนั้นก็ยังเป็นเธอ คนที่กอดฉัน ทุกวัน ให้ตายยังไงคงไม่พ้นเธอ จีบอีกครั้ง อีกครั้ง อีกครั้งก็ยังเป็นเธอ คนที่อยู่ข้างฉันทุกวัน รักทุกวัน ต่อให้จีบอีกครั้ง ก็ยังเป็น เธอ ขอบคุณครับ
คุณ BENT ต้องมีแบบว่า memory ในการเก็บไฟล์สักกี่เท่าไหร่ได้ถึงจะเก็บได้เยอะขนาดนี้แล้วเก็บได้ถึงเวลานี้อะที่แบบยังมีเก็บได้อยู่อย่างเงี้ย
เยอะอยู่ครับใช้เยอะอยู่ฮะ
เออต้องเป็นเทราไบต์ถูกปะ
ใช้เยอะอยู่ <laughs> ใช่ใช่เยอะมาก
เออเพราะว่าหลายๆคู่อะบางทีแบบเราถ่ายแล้วพอลงโซเชียลก็อาจจะต้องมีแอบลบๆทิ้งไปบ้างเนาะแต่ว่าพอแบบจะเป็นคนคลั่งรักคนหนึ่งเนี่ยต้องเก็บทุก moment แล้วต้องเก็บตั้งแต่แบบแรกจีบเลยอะ
ใช่ใช่มันเยอะมันเยอะครับเก็บไว้ในอัลบั้มบ้าง
เออ
ซื้อไอคาวเพิ่ม
ใช่ไหมเออก็เลยแบบนึกถึงว่าจังหวะแบบ แล้วตั้งแต่เริ่มจีบมาถึงทุกวันนี้มันต้องเยอะมากเลยเนาะ
<laughs> เยอะครับ
นะครับแสดงว่าเป็นคนที่ชอบถ่ายคลิปแล้วก็วิดีโอหรือว่าเป็นภาพอย่างเงี้ยบันทึกไว้อยู่แล้วใช่ไหม
ครับผมใช่ใช่แฟนด้วยแฟนด้วยแฟนก็ทำ
เออนะครับเอาล่ะ ใช่ไหมก็ต่างคนต่างมี moment เก็บไว้นะครับเดี๋ยวให้ BENT ได้ฝากช่องทางในการเข้าไปติดตามดู MV แล้วก็ติดตามคุณ BENT หน่อยสิครับ
โอเคครับ ก็ สามารถฟังเพลง BENT ได้ทุกเพลงเลยนะครับ ที่ช่อง YouTube BENT นะครับ BENT search ได้เลยครับ แล้วก็ทุกสตรีมมิ่งทุกช่องทางเลย และก็ยังมีอีกเป็นช่องของค่าย Kicks Record นะครับ พวก cover ต่างๆ ไลฟ์สดต่างๆ ก็จะไปลงที่ Kicks Record นะครับ แล้วก็มีศิลปินเยอะเลยตอนนี้ในค่ายเรามี
อืม
Fellow Fellow พี่ Fellow Fellow เพิ่งเข้ามา เป็นพี่ใหญ่ของเรานะครับ แล้วก็ Genius กัญชลีทุกคนสามารถติดตามได้ Kicks Record นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube หลักของตัวเองด้วยครับ
นี่นะครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าเดี๋ยวคุณ BENT ก็ปล่อยเพลงแบบออกมาต่อเนื่องอยู่แล้วเป็นยังไงก็เจอเรื่อยๆอยู่แล้วล่ะนะครับเดี๋ยวถ้ามีเพลงใหม่ก็แวะมาคุยอีกแวะมาฝากอีกกันละกันเนาะนี่ขอบคุณคุณ
ใช่ใช่
BENT มากๆเลยนะครับขอบคุณมากเลยนะคุณ BENT ไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดี
ได้ครับพี่ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ ครับ